ฮัลโหล สวัสดีเจ้า สวัสดีนักเรียนที่น่าฮักทุกคนนะเจ้า วันนี้มาพบกับคุณครูต้นกันอีกแล้วนะครับ นักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้กับหน่วยอาหารและโภชนาการนั่นเอง ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปเรียนกับหน่วยอาหารและโภชนาการ เดี๋ยวเรามารู้กันก่อนว่าในหน่วยเนี้ย นักเรียนจะต้องศึกษาเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย เรื่องที่ 1 ก็คือ ความสำคัญของการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม เรื่องที่ 2 การเตรียมอาหาร เรื่องที่ 3 การปรุงอาหาร และเรื่องที่ 4 การจัดตกแต่งอาหาร และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ นักเรียนครูจะมาสอนในเรื่องความสำคัญของการประกอบอาหารและก็การเตรียมอาหาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการเตรียมอาหารเนี่ย เราจะมีการเตรียมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะได้ให้นักเรียนมาศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปศึกษากันได้เลย ไป
ขาดน้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไป เปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้ รอแต่เธอให้กลับมา
สวัสดีครับนักเรียน สำหรับคลิปนี้ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้การประกอบอาหารและเครื่องดื่ม ก่อนที่เราจะมารู้ความหมายของการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม ครูขอเกริ่นก่อนว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในโลกนี้ จะต้องอาศัยอาหาร น้ำ และอากาศ องค์ประกอบทั้งสามอย่างนี้ ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีอย่างสมดุลก็จะทำให้เกิดความแข็งแรง มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราได้รับประทานอาหารที่เหมาะสม มีสารอาหารที่ครบถ้วน ได้รับน้ำที่สะอาดเพียงพอ ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ และ ไม่เป็นพิษเราก็จะมีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ทีนี้นะครับนักเรียนความหมาย ของการประกอบอาหารและเครื่องดื่มเรามาดูกันว่าการประกอบอาหารและเครื่องดื่มหมายถึงการปรุงอาหารและเครื่องดื่มให้สุกหรือมีลักษณะที่ รับประทานได้ อย่างปลอดภัยด้วยวิธีการต่างๆวิธีการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิธีการต้มการผัดการนึ่งการทอดเนี่ยนักเรียนก็คือ เป็นวิธีที่เราจะ ทำอาหารให้มันสุกด้วยวิธีพวกนี้รวมทั้งมีรสชาติตรงตามความต้องการของผู้บริโภคทีนี้นะครับครูถามหน่อยว่าผู้บริโภคเนี่ยผู้บริโภคหมายถึงอะไรครับนักเรียนใครตอบได้ไหมครับ ผู้บริโภคก็คือบุคคลที่กินใช้สินค้าหรือบริการเพื่อสนองความต้องการของตนเองนั่นเองนะครับนักเรียน ทีนี้ข้อ 2 ความสำคัญของการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม การประกอบอาหารและเครื่องดื่มเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ทำให้เราได้รับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่ เป็นไงครับที่สะอาดปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อร่างกาย เรามาดูก่อนว่าการประกอบอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยทั้งที่บ้านและโรงเรียนเนี่ยนักเรียนควรคำนึงถึงอะไรครับ1เลยถึงการสงวนคุณค่าทางอาหาร 2. ความสด 3. ความสะอาด และความปลอดภัยตั้งแต่แรกเลยก็คือตั้งแต่การเลือกซื้ออาหารสด อาหารแห้ง การเตรียมอาหารควรใช้อุปกรณ์เครื่องใช้อะไรวิธีการปรุงอาหาร จนไปถึงการจัดเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มเราจะควรใช้วัตถุดิบอะไร นั่นเองเราควรจะจัดจานออกมาแบบไหนนั่นเองนะครับอันนี้คือความสำคัญของการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม 3เรามาดูข้อ 3 การเตรียมอาหารและอุปกรณ์ เครื่อง มือเครื่องใช้ในการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม การเตรียมอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการ เตรียมวัตถุดิบแล้วเนี่ยการเตรียมอาหารเป็นการเตรียม จะต้องเป็นการเตรียมอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆรวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ให้พร้อมสำหรับการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม มีดังนี้ นักเรียนมาดูการเตรียมอาหารสด อาหารแห้ง และเครื่องปรุงรสต่างๆนักเรียนมาดูข้อ 1 การเตรียมอาหารสดประเภทเนื้อสัตว์เนี่ย เมื่อนักเรียนไปตลาดมาเนี่ย สมมุติว่าวันนี้ เราจะต้มไก่ เราจะต้มปลา หรือเราจะผัดกะเพราอะไรก็ตามเนี่ย นักเรียนก็จะต้อง ไปซื้อพวกเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา เมื่อนักเรียนซื้อเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปลาหมึกเนี่ย เมื่อเราซื้อมาจาก ตลาดแล้วเนี่ย เราควรทำไงก่อนครับนักเรียน เราควรจะล้างทำความสะอาด ก่อนนะครับ ทีนี้ การล้างทำความสะอาดเนี่ยครับนักเรียน การล้างทำความสะอาด เราควรจะล้างยังไงเมื่อเราซื้อเนื้อสัตว์มา เราหั่นก่อนไหมครับ เราไม่หั่นก่อนล้างนะครับ นักเรียนก็คือเราจะเมื่อเราซื้อหมูซื้อปลาซื้อเนื้อไก่มาทั้งตัวซื้อหมูมา1ชิ้นเนี่ยเราควรจะล้างทั้งชิ้น แล้วค่อยมาหั่นหรือสับเพื่ออะไรครับนักเรียนเพื่อถนอมการรักษาไว้ซึ่งคุณค่าทางอาหาร และเราก็ควรจะใช้มีดคมๆในการหั่นหรือสับเนื้อสัตว์เพื่อไม่ให้ เนื้อเนี่ยมันช้ำและ เป็นการ ประหยัดแรงของเราได้อีกด้วย ทีนี้ ครูถามก่อนว่า สงวนคุณค่านักเรียนคำว่าสงวนคุณค่าเนี่ย สงวนคุณค่าเนี่ยหมายถึงอะไรครับ สงวนคุณค่าก็คือหมายถึงคือ การถนอมรักษาไว้นั่นเอง นักเรียนมาดูรูปภาพตามครูนะครับ นี่เมื่อเราซื้อหมูมา1ชิ้น ซื้อเนื้อไก่มาเป็นชิ้นแบบนี้ซื้อเนื้อปลาเป็นชิ้นซื้อกุ้งมาเป็นชิ้นแบบนี้ แล้วก็ซื้อปลาหมึกหรือซื้อ หอย ซื้อของทะเลอะไรมาก็ตามนักเรียนควรจะทำไงครับควรจะล้างทำความสะอาดทั้งชิ้นก่อนแล้วค่อยหั่นอย่างที่ครูบอกไปตอนแรกนะครับนักเรียน ลองไป ปฏิบัติกันดูนะครับ ทีนี้เรามาดูการถนอมอาหาร การถนอมอาหารเนี่ยเป็นการรักษาคุณค่า ทางอาหารให้อยู่ได้คงนานนะครับ ก็คือเราจะรักษายังไงครับนักเรียน 1. การใช้ความเย็นเช่น แช่ในช่องฟรีซตู้เย็น อันนี้ก็คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง 2. การใช้ความร้อน เช่น การลมควัน หรือการตากแดด นั่นเอง ไปมาดูการถนอมอาหารอย่างที่ 3 ก็คือการใช้น้ำตาล น้ำตาลเราจะ เป็นการถนอมอาหารยังไง เช่นอะไรครับ เช่นเมนูง่ายๆเลยก็คือมะม่วงแช่อิ่ม กระท้อนแช่อิ่มอย่างนี้นะครับ นักเรียน ก็เขาจะใช้น้ำตาลต้มในการถนอมอาหารไว้ ดูข้อ 4 ครับ การหมักดอง การหมักดองเช่น ผักกาดกระป๋อง แหนม นมเปรี้ยว การใช้วัตถุกันเสีย เช่น ขนมปังนั่นเอง การใช้รังสี เช่น นมกล่อง อันนี้คือการถนอมอาหารนะครับ นักเรียน ทีนี้ครูมีภาพให้นักเรียน ให้เรียนทายซิว่า ในภาพนี้ คือการ หมักดองหรือการตากแห้งครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะเฉลยนะครับ ทายถูกกันไหม ภาพนี้เราก็ต้องตอบว่าคืออะไรครับ คือการหมักดองนั่นเอง ภาพนี้นะครับนักเรียน เรียนจะเห็นภาพ จะมีอะไรนะครับ ปลาเกลือ ตาก กล้วยตาก เนื้อตากเนี่ย ก็คือให้นักเรียนทายซิว่าเนี่ย สิ่งของพวกนี้คือ การถนอมอาหารแบบไหนนะครับนักเรียน ก็จะมีการใช้ความร้อนหรือการใช้ความเย็น ตอบถูกกันไหมครับ เฉลย การใช้ความร้อนนั่นเอง ต่อไปข้อ 2 นะครับ เรามาดูการเตรียมอาหารสดประเภทผักและผลไม้ อาหารสดเราผ่านพวก เนื้อสัตว์ไปแล้ว ใช่ไหมครับ แต่นี้อาหารสดมันก็จะมีประเภทผักกับ ผลไม้ อยู่อีก เมื่อเราไปซื้อผักและผลไม้มาเนี่ย ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนมาประกอบอาหารเนี่ยนักเรียน ควรล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้ง แล้วจึงนำมาหั่นหรือเด็ด ก็คือเราซื้อมาทั้งลูก เราซื้อมา สมมุติว่าเราซื้อผลไม้มาทั้งลูกทั้งผล ซื้อผักมา 1 กรัม 1 ต้นเนี่ยเราก็ควรจะล้างทั้งหัวก่อนแล้วค่อยมาหั่น แล้วก็ล้างอีกทีนะครับนักเรียน ถ้าเป็นผักที่ต้องการรับประทานสด นักเรียนควรจะแช่น้ำผสมด่างทับทิมหรือน้ำส้มสายชู หรือน้ำยาล้างผัก ถ้าไม่มีก็ให้ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคและสารตกค้าง ก็สารตกค้างก็คือสารเคมี สารยาฆ่าแมลงนั่นเองนะครับ ทุกครั้ง ก่อนเราจะรับประทานเราก็ควรจะล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ทีนี้ นักเรียนมาดูว่า ด่างทับทิมเป็นหน้าตาแบบไหนนักเรียน นี่ด่างทับทิมก็จะเป็นกระปุกแบบนี้ เนื้อข้างในของด่างทับทิมก็ จะเป็นเนื้อจะเป็นเกล็ดสีม่วงๆนะครับนักเรียน ถ้าบ้านใครไม่มีด่างทับทิม ก็ให้ใช้น้ำส้มสายชูก็ได้ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีทั้งสองอย่างนี้เลยก็คือครูแนะนำให้ ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำ ทีนี้นะครับนักเรียน ผักและผลไม้เนี่ย เรามารู้ก่อนว่าด่างทับทิมเนี่ย ด่างทับทิมเนี่ยเป็นสารเคมีตกผลึกสีม่วงที่หลายๆบ้าน ชอบใช้เพื่อการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคต่างๆ เป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานหลายสิบปีเลยนะครับนักเรียน แม้ว่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีจริง แต่หากใช้ไม่ถูกวิธีอาจจะเกิดอันตรายได้ ดังนั้นนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนอยากใช้ด่างทับทิมนักเรียนต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของด่างทับทิม ด่างทับทิมที่เรามักใช้กันอยู่บ่อยๆก็คือนำมาละลายน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำ นำน้ำไปใช้ต่อโดยผสม ด่างทับทิมเนี่ยเป็นสีชมพูอ่อนๆจางๆไม่ต้องเทเยอะนะครับนักเรียน เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวด่างทับทิมเนี่ยมันเป็นกรด ถ้าเราใช้เยอะเนี่ย พืชผักผลไม้ของเราเนี่ยมันจะช้ำแล้วมันก็ จะด่าง ก็คือ มันเป็นกรดก็คือด่างทับทิมมัน เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันร้อนนะครับนักเรียน อันนี้ก็คือประโยชน์ของด่างทับทิม ต่อไปเรามาดูอันตรายของด่างทับทิมกันบ้าง อันตรายในการใช้ด่างทับทิมนะครับนักเรียน หากผสมเกล็ด หรือด่างทับทิมกับน้ำในปริมาณที่มากๆจนน้ำเนี่ยเป็นสีม่วงเข้มเลยเนี่ยระดับความเข้มข้นที่มากเกินไปเนี่ยอาจทำให้ผิวหนังของนักเรียนเนี่ยไหม้ได้เมื่อสัมผัส กับผิวหนังของเรารวมถึงการระคายเคืองถ้าเกิดว่าเข้าตาก็จะทำให้เยื่อบุตาเนี่ย มีการรู้สึกระคายเคืองต้องล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆน้ำทันทีเลยนะครับนักเรียน ถ้า เราจะใช้เราต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับนักเรียน ทีนี้มาดูข้อ 3 การเตรียมอาหารแห้งและเครื่องปรุงรสต่างๆนอกจากจะเตรียมอาหารสดประเภทเนื้อสัตว์อาหารสด ประเภทผักและผลไม้เราจะต้องเตรียมอาหารแห้งประเภทเครื่องปรุงรสต่างๆ อาหารแห้งเช่น อะไรครับที่เป็นอาหารแห้งหอมกระเทียมพริกไทย พริกแห้ง เนี่ยนักเรียน เราเมื่อเราซื้อมาหรือเรานำมาเนี่ยเราควรปอกเปลือกนอกออกแล้วนำไป ล้างน้ำหั่นหรือทุบ สำหรับเครื่องปรุงรสเครื่องปรุงรสก็คือเช่นน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะนาวเกลือกะปิ น้ำส้มสายชูซอสปรุงรสต่างๆเวลาเราจะปรุงอาหารแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องกะ ตวงชั่งใส่ถ้วยเตรียมไว้ ให้เรียบร้อยว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ทีนี้ นักเรียนมาดู รูปเครื่องปรุงรสที่นักเรียนรู้จักเนี่ยเรามาลองทายกันดูซิว่ามันมีอะไรบ้างเครื่องปรุงรสก็เช่นเนี่ยเห็นไหมนักเรียนตามรูปก็จะเป็นซอสซีอิ๊วซอสมะเขือเทศหรือผงปรุงรสต่างๆที่เราจะใช้ สำหรับบางบ้านก็จะมีเครื่องปรุงรสที่แตกต่างกันไปบางบ้านอาจจะมีเยอะบางบ้านอาจจะมีน้อยก็แล้วแต่ครอบครัวเลย นักเรียนจะเห็นตามภาพไหมครับก็จะมีหอมกระเทียม พริก เครื่องปรุงรสต่างๆ
อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน
นักเรียนมาดู 3.2 การเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ในการประกอบอาหาร นอกจากจะเตรียมอาหารสด ประเภทเนื้อสัตว์อาหารสดประเภทผักผลไม้แล้วก็เตรียมเครื่องพวกปรุงรสต่างๆแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องเตรียม อุปกรณ์เครื่องใช้ในการประกอบอาหารอีกด้วย เตรียมอย่างไรครับ ก็คือควรเตรียมให้เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ถ้าสมมุติว่านักเรียนจะทำไข่เจียวเนี่ยครูสมมุติง่ายๆ ถ้าสมมุตินักเรียนจะทำไข่เจียวเนี่ย อุปกรณ์เครื่องครัวที่นักเรียนจะต้องเตรียมคืออะไรครับ คืออะไรครับนักเรียน ก็คือ 1. ภาชนะ ถ้วย ส้อม หรือที่ตีไข่ก็ได้ กระทะ ตะหลิวสำหรับการทอด แล้วก็จานแบบก้นตื้นสำหรับใส่ไข่เจียวเมื่อเราทอดออกมาเสร็จแล้วเป็นต้น ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารทุกชนิดเมื่อใช้เสร็จแล้วนักเรียนควรทำยังไงครับ นักเรียนควรจะล้างทำความสะอาดทันที ล้างเช็ดแล้วก็คว่ำให้แห้ง แล้วเช็ดเก็บในที่ปราศจากฝุ่นละออง แล้วก็เก็บไว้ในที่อะไรครับ ที่ปลอดภัยจากแมลงต่างๆ เช่นแมลงสาบ หนู อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปในภาชนะหรืออุปกรณ์ของเราได้
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัว
นักเรียนมาดูภาพ นักเรียนเคยช่วยผู้ปกครองจัดเตรียมครัวหรือไม่ เคยช่วยไหมครับ ถ้าใครเคย ก็ดีครับนักเรียน นักเรียนมาดูอุปกรณ์ในครัว นักเรียนมาดูภาพตามครูนะครับ อุปกรณ์ในครัวที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง นักเรียนจะเห็นว่าอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยมันเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ มันเยอะมาก มันเยอะกว่าในภาพอีกครับนักเรียน อุปกรณ์เครื่องครัวมันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็เยอะ เอาหลักๆเลยที่นักเรียนจะรู้จักก็คือ 1 มีด เขียง ช้อน ส้อม หม้อ กระทะ เครื่องปั่น พวกนี้เป็นต้นนะครับนักเรียน แล้วก็อะไรครับ แล้วก็แก้วน้ำ แล้วก็จาน ถ้วยนั่นเองที่นักเรียนรู้จัก แต่ถ้ามันมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา ก็แล้วแต่บางครอบครัวจะจัดสรรหามานั่นเองนะครับนักเรียน
จะมาสายนัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า หากจะกินกินคนเดียวก็ต้อง
นอกจากจะต้องเตรียมอาหารสด อาหารแห้ง เครื่องปรุงรส และอุปกรณ์เครื่องใช้ในการประกอบอาหารและเครื่องดื่มแล้วเนี่ยนักเรียน สถานที่ สถานที่ก็สำคัญนะครับ สถานที่ก็คือสถานที่ประกอบอาหาร และผู้ประกอบอาหารเองก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน โดยมีแนวทางในการจัดการเตรียมดังนี้ สถานที่ประกอบอาหารเช่นอะไรครับ ห้องครัว โรงครัว หรือบ้านของนักเรียนเอง ควรจะเช็ดถูทำความสะอาดทั้งบริเวณปรุงอาหารและพื้นครัว เช่นเตา ทั้งเตาถ่าน เตาแก๊ส เตาไฟฟ้า อุปกรณ์ครัวทุกชนิด ควรจะดูร่องรอยการชำรุดก่อนเสมอ ถ้าชำรุดเราก็ต้องรีบซ่อมแซมทันทีเลยนะครับนักเรียน ไม่งั้นมันก็จะเกิดอันตรายต่อเราได้
ขาดน้ำพริกกลัวว่าเธอจะเผ็ดไป เปรี้ยวจะหวานก็เตรียมไว้ รอแต่เธอให้กลับมา
นักเรียนมาดูภาพ ห้องครัว ห้องครัวในภาพเป็นยังไงครับนักเรียนสะอาดไหมครับ ดูดีไหมครับ ดูดีสะอาดเรียบร้อย ห้องครัวแต่ละครัวแต่ละบ้านมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียน บางบ้านก็จะเป็นแบบในภาพ บางบ้านก็จะเป็นครัวไทย บ้านก็จะเป็นครัวฝรั่ง ครัวฝรั่งก็จะเหมือนครัวในบ้านอย่างเราอย่างนี้ สำหรับครัวไทยก็จะเป็น มีเตาถ่านเตาย่างอะไรอย่างนี้นะครับนักเรียน ผู้ประกอบอาหารก็สำคัญเช่นเดียวกัน ผู้ประกอบอาหารก็คือใคร คือคนปรุงอาหาร ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเอง ผู้ปกครองเอง หรือคุณครูเองเนี่ย เวลาจะประกอบอาหารทุกครั้งเนี่ย นักเรียนจะควรตรวจดู สภาพร่างกายของเราก่อน ตรวจดูตรงไหน 1 เล็บมือ เล็บมือเราควรจะตัดให้สั้น แล้วก็ล้างมือให้สะอาด สวมผ้ากันเปื้อน และสวมหมวกคลุม ผมหรือรวบผมให้เรียบร้อย เพื่อการประกอบอาหารเครื่องดื่มที่สะอาดอย่างปลอดภัย แต่ถ้าเราอยู่บ้าน เราไม่ต้อง มีหมวกคลุมก็ได้ แต่ขอให้มีผ้ากันเปื้อน แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหน หรือนักเรียนอยากเปิดร้านประกอบอาหารนักเรียนก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมครัวให้พร้อม ก็คือต้องมีหมวกมีผ้ากันเปื้อนเพื่ออะไรครับ ทำไมเราต้องใส่หมวกในการประกอบอาหารเพื่อไม่ให้เส้นผมมันตกลงไป บนอาหารนะครับนักเรียน ทีนี้ ผู้ที่เป็นโรคติดต่อเช่นโรคหวัดวัณโรค โรคไวรัสตับอักเสบ ควรจะงดการประกอบอาหาร ก่อนนะครับนักเรียน ก่อนนะครับ เราควรงดก่อน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเชื้อโรคเหล่านี้มันจะเข้าไปในอาหารของเราได้ ก็จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยติดโรคต่างๆตามไปด้วย เราก็รักษาจนให้หายขาดก่อน แล้วค่อยกลับมาทำอาหารเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคนั่นเองนะครับ นักเรียนมาดูชุดตามภาพ ชุดถ้าเกิดว่านักเรียนเปิดร้าน เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เปิดร้านจำหน่ายอาหาร เปิดร้านครัว มีครัวเป็นของตัวเอง จำหน่ายอาหารนักเรียนจะต้องใส่ชุดแบบนี้ หรือพนักงานจะต้องใส่ชุดแบบนี้ให้เรียบร้อย นักเรียนคิดว่าชุดแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่ครับนักเรียน เหมาะสมที่สุดครับ เรามาดูภาพที่2แตกต่างจากภาพแรกไหมครับนักเรียน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สมมติว่าเราอยู่บ้าน เราอาจจะประกอบอาหารแต่งตัวชุดธรรมดาก็ได้นะครับนักเรียนได้ครับ ไม่ว่าไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นร้านอาหารแล้วเรามาแต่งตัวตามภาพแบบนี้มันดูดีไหมครับ มันดูไม่ดี มันดูไม่สะอาด เวลาเราไปเป็นผู้บริโภค เราไปเห็นพ่อครัวแม่ครัวแต่งชุดแบบนี้ เราก็ไม่กล้าเข้ารับประทานอาหารแล้วใช่ไหมครับนักเรียน เพราะว่าแต่งตัวไม่สะอาดไม่รัดกุม และอาหารมันจะออกมาดีไหมครับ ไม่ดีนั่นเอง การแต่งกายก็สำคัญนะครับ เวลาในการประกอบอาหารสำคัญที่สุด
ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน
ครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนักเรียน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ